นี่ครับ ลูกปีเตอร์สัน คือเพียบ
วันนี้พามาดูต้นปีเตอร์สันนะครับ กะว่าจะมาห่อวันนี้ครับ เออ มันย้อนสาย เห็นลูกไหมครับ เดี๋ยวถ่ายลูก เดี๋ยวถ่ายข้างบน ให้ดูข้างบนก่อน เพราะว่า หรือว่าเรา ลงมาดูข้างล่างก่อนดีกว่าครับ นี่ นี่ครับ สภาพข้างล่าง ท่านเห็นไหมครับ นี่กระรอกจัดการผมแล้วครับ โอ้โห ลูกนี้ นี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ นั่น เพียบเลยครับ นั่นครับ นี่กระรอกนะครับ ปีเตอร์สัน กระรอกจัดการ นี่ครับ โอ้ย นี่ ตรงนี้แล้ว นี่ มัน มันเกิดจากกระรอกหรือว่ามันร่วงเองเนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่เต็มเลย นี่ โอ้ ลูกนี้ นี่ครับ เบอเริ่มเทิ่ม เราจะเก็บไป รวมๆกันไว้ มาดูดิว่ามันจะ นี่ ครับ โอ้ ลูกนี้เหมือน เหมือนจะสุกแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะลอง อืม ลูกนี้ ไว้นานแล้ว นี่ครับ ลูกปีเตอร์สัน คือจริงๆเราไม่ต้องถ่ายข้างบนก็ได้วะ ไม่ต้องขึ้นไป ถ่ายลูกข้างล่างที่มันร่วงนี่แหละ เราต้องขอบคุณกระรอกที่ เอาลงมาให้ นี่ครับ นี่ ต้องขอบคุณกระรอก เอามาให้ เอาลงมาให้เราไม่ต้องขึ้นไป นี่ครับ ผมว่ามันน่าจะ อ๋อ มันน่าจะมีบางลูกที่ เดี๋ยวจะลองเอาไปชำแหละดูครับ แต่ว่าผิวเผลอแล้วเนี่ย มันยังอ่อน นี่ครับ เพียบ จัดการเดี๋ยววันนี้จัดการห่อครับ คือจริงๆกะว่า กะว่าจะ ให้ดูวิธีการห่อด้วยนะครับ แต่ว่าคง มันคงจะทำยากทำลำบากครับ มันคงจะยากครับ ให้ดู ตอนห่อเสร็จเลย